อะไรนะ
แบบ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการใหม่
อ่ะสวัสดีให้หน่อย
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่รายการใหม่ของ คุณนายเขาคุณ Ninety เขาแต่เขาไม่กล้าเปิดเขาเลยให้เขาเปิดแทน ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ไหนคุณ Ninety
ส่งมาให้อย่างนี้เลยเหรอ
เอ้า ช่องคุณนี่
อ่ะก็ได้พูดให้ก็ได้สวัสดีจ้าเราอยู่กันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับตอนนี้
ใช่แบบเห็นไหมว่าใส่คอเต่าเสื้อแขนยาวหนา
ใช่ครับแต่ว่าเป็นใน มโนสำนึกเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่สวนจตุจักร
ๆใช่
อุทยานสวนจตุจักรนะครับ
และที่เราต้องใส่เสื้อกันหนาวขนาดนี้เพราะว่าเราอยู่ในช่วงของเดือน
พฤศจิ
พฤศจิเราอะ
กา
ปลายพฤศจิกะใกล้ละอีกนิดนึงจะธันวาละ
อ่าฮะ
เพราะว่า อากาศวันนี้ตอนเช้าเป็นไงบ้างนะ18
ใน Apple บอกว่า15
องศา โอ้โห
ก็คือหนาวมาก ก็คือเป็นน้ำแข็ง และเข้าธีมวันนี้มากเพราะตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานผีเสื้อและแมลงนะครับ
ใช่
แต่ข้างหลัง ก็คือผีเสื้อสวัสดีกล้องหน่อยจ้า น้องพนมมือ สวัสดี
Oh my God, what is that? Oh my God.
แค่ผีเสื้อบินไปเลยนะ
Disclaimer ฉันไม่ชอบแมลงทุกชนิด แต่ผีเสื้อโอเคอยู่แต่ไม่ชอบตอนมันบิน
โอ้ยตกใจหมดเลย
ฉันไม่ชอบแมลงแล้วก็พาฉันมาดูแมลง เดี๋ยวเราจะได้เห็นคลิปหนึ่งเราจะพาคุณ Ninety ไปอยู่ในดงงู
ไม่ไป ป้ายบอกว่า มาส่งเสียงดัง
ที่ผิดไปแล้ว
ดังไปแล้ว ไม่เป็นไรช่างมัน
ที่ผิดไปแล้ว
ผ่านไปแล้ว แล้วเราก็ ที่เราบอกว่าเป็นรายการใหม่ตอนเปิดเนี่ยอันนี้คือรายการใหม่จริงๆนะ ก็คือเพราะว่าถามว่าทำไมถึงเป็นรายการใหม่จริงๆก็คือคอนเซปต์เดิมแค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆแล้วก็เริ่ม EP 1แค่นั้นแหละ <laughs> รายการนี้ชื่อว่าอะไรคุณเบเฟนครับ
อ่า เราคุยว่าไงนะจดหมายเหตุเหรอ
จดหมายเหตุรายการจดหมายเหตุนะครับ ถามว่าทำไมอยากเปลี่ยนก็แค่อยากเปลี่ยนเฉยๆไม่มีเหตุผลอะไร
เวลาลงก็ลงตามใจฉัน
ใช่อุ๊ยอันนี้ทางออกแล้วเหรอ
แล้วก็เดินไง
ยังไม่ออก รู้ไหมว่าทำไมช่วงก่อนหน้านี้ถึงไม่ลงคลิปเลย
ไม่รู้
ขี้เกียจ
ก็ถือว่าเป็นการ อธิบายที่สมเหตุสมผลที่สุด
ขี้เกียจก็เลยไม่ลง อันนี้พูดจริงนะอ้อมไม่อ้อมค้อม โอเคตอนนี้ออกมาจากอุทยานผีเสื้อแล้วผีเสื้อนี้ก็ไม่ได้มีเยอะหรอกทีนี้แบบมันอาจจะไม่ใช่แบบว่าเหมือนที่เราเคยเห็นในดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ยแต่เราพูดกับผีเสื้อได้นะอันไหนคุณไปลองสาธิตหน่อย พูดยังไง
กูรอ อะไรนะ ค่ะ
เอาวิธีพูดกับผีเสื้อ
ค่ะ
ถือว่าตรงโน้นนะครับ
มาอยู่นี่ทุกคนก็โคเป็นสโนไวท์กันได้นะ
เออใช่อาจจะลองได้
แต่ถ้าใครกลัวแมลงก็จะมาโคบก็จะแบบ เมื่อกี้
เป็นเสียงเดียว เป็นเสียงเดียวยาวๆโน้ตตัวเดียว
แล้ว อะไรนะ ประเด็นคือ อะไรพูดอะไรวะ ลืมแล้วล่ะ
งั้นช่างมันเถอะเดี๋ยวเราปั่นจักรยานไปก่อน แล้วกัน
เออใช่ไปปั่นจักรยานกัน
โอเค ตอนนี้เรามูฟมาที่ที่สองแล้วนะครับก็คือห้องสมุดสิ่งแวดล้อม ว่าแล้วเดี๋ยวขอถ่ายฟุตก่อน สวย แล้วก็โดดมาทำไม คะ ก็คือ ตอนมาวิ่งเล่นแถวเนี้ยก็จะเห็นน้ำตกลงมา แต่ว่าตอนนี้เขาปิดไปอยู่
เมื่อกี้จะเล่าไปเจอ น้องเจ้าถิ่น ตัวเบลอเธอ
อ่าฮะ
แบบ พอๆกับไอ้พุ่มไม้ตรงเนี้ย ความยาวน้องอ่ะ
อืม
น้องตัวอ้วนมากเลย
เจอเพื่อนเจอเพื่อน
เพื่อคุณหรือเปล่า
เพื่อนเจอเพื่อน
ไม่แล้วประเด็น
เพื่อนชื่อขึ้นต้นด้วยปอปา
เออ
แล้วมีอยู่พยางค์เดียว เอ๊ะแต่ก็มีหลายคนอยู่นะ
ก็หลายคน
หลายตีนอยู่นะ
โอ้เครื่องบิน
ใช่ช่วงนี้เครื่องบินบินต่ำมาก ดูสิว่าผ่านหัวเราไป อันนี้คือเครื่องกำลัง landing ไปดอนเมืองเนาะช่วงนี้ความกดอากาศสูงมากแล้วก็ลม flow มาจากทางเหนือเพราะฉะนั้นเครื่องบินก็เลยต้องบินสวนนะครับ
แล้วก็ ช่วงนี้ต่างชาติหนีหนาวค่ะ
ต่างชาติหนีหนาวมากแต่เราชอบหนาวมากเลย เพราะเราจนไม่มีตังค์ไปต่างประเทศก็เลยจะต้องมาพึ่งฤดูหนาวของประเทศเราที่
คือ
อุ้ยถือว่าพลิกล็อกเขาเกิดมา21 ปีปีนี้หนาวสุด ตรงนี้น่าสนใจ เดี๋ยวเราเข้าไปดู กัน โอ้ คือพอเดินผ่านไอ้ตรงนี้เรามีเสียงขึ้น เป็นอันนี้ อันนั้นที่ราเกียปี2515แล้วก็ทีก็จะขึ้นมาโอ้ย อันนี้อ่านว่าอะไรคะ
Le Petit Journal Journal
Journal
Supplément illustré
โอเคแปลว่าอะไรคะ
หนังสืออะไรนะ
Petit
สมุดบันทึกเล่มเล็กแบบ journal เล่มเล็กอะไรเงี้ย
เล่มเล็ก อ่าฮะ ตัวที่12 สิงหา1893ถามว่าทำไมเราถึงมาจ้องอันนี้คำตอบคือเพิ่งเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศส2 อาทิตย์2436ก็ช่วงรัชกาลที่5
อืม
แต่ว่าช่วงรัชกาลที่5เพราะว่ามีลูกดกใช่เพราะฉะนั้นอ่ะคนก็เชื้อพระวงศ์ก็จะมีเขาเรียกนะมีคนล้มหายตายจากไปเรื่อยปกติเนี่ยงานพระเมรุมาศเขาจะมีการฌาปนกิจที่บริเวณทุ่งพระเมรุอ่ะหรือว่าสนามหลวงอ่ะ เป็นธรรมเนียมสำหรับเชื้อพระวงศ์แต่ว่าพอคนตายเยอะๆก็เลย มีการสร้างเมรุหลวงที่วัด สุทัศน์ เอ้ยไม่ใช่วัดอะไรนะเทพศิรินทร์ วัดเทพศิรินทร์นั่นแหละอ่ะเอาใหม่ คือว่าในสมัยก่อนรัชกาลที่5เนี่ยก็คือเขามี Family ของเขาเนาะเขามี Dynasty Family ของเขาหรือว่าครอบครัว Royal สงสัยก็คงไม่ได้นอนเอาใหม่ก็คือสมัยก่อนรัชกาลที่5เนี่ยคือเขาก็มีครอบครัวของเขาเนาะเชื้อพระวงศ์แต่ว่าทีเนี้ยคือด้วยจำนวนที่มากขึ้นโดยเฉพาะสมัยรัชกาลที่5ที่แบบเขามีลูกมีหลานเต็มเลยเพราะฉะนั้นพอเขาเรียกนะพอเกิดการสวรรคตเนี่ยมันหรือว่าการทิวงคตเนี่ยมันก็ เกิดขึ้นพร้อมๆกันเพราะฉะนั้น รัชกาลที่5ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการที่ไปสร้างเมรุหลวงที่วัดเทพศิรินทร์ สำหรับเจ้านายยศสูงแต่ว่าใครที่เป็นแบบ royal สายตรง royal family สายตรงอ่ะเขาก็จะมีพระราชพิธีที่ทุ่งพระเมรุเหมือนเดิม นะครับ อธิบายได้สักทีโอเคเรามาห้องต่อไปเขาบอกให้กดชมวิดีทัศน์ กดปุ๊บ อาจจะเป็น immersive art Maybe
ชอบไอเดียกัน
ชอบไอเดียเหมือนกันแสงสีน้ำเงิน โอเคเราออกมาจากห้องสมุดกันแล้วห้องสมุดกันแล้วห้องสมุด
ห้องสมุดสิ่งแวดล้อม
เย่ เดี๋ยวเราจะ ไปเดินเล่นกันต่อ
หลังจากที่กระทบกระทั่งกันเมื่อกี้
ฮะ ตัด
เขาเป็นคนถ่ายรูปไม่
ออก
professional เลย
มันอยู่ที่ความชื่นชอบของบุคคลแต่ละบุคคลอย่างเช่นถ้าแม่ผมเน้นมุมเสย
อ๋อเราคุยกันเรื่องอะไรนะการถ่ายรูประหว่าง ยุครุ่นเรากับรุ่นนั้นรุ่นพ่อแม่
ใช่ ไม่เข้าใจปะเราต้องการถ่ายแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะถ่ายแบบมี
เทส
taste ในที่นี้ก็คือเราอะจะต้องเก็บ element อะไว้ที่แบบที่มันทำให้ดูแบบมีชีวิตชีวาไม่ใช่คือการมีชีวิตชีวามันหมายถึงแบบการมีคนหรือว่าแบบเราไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงกลางภาพตลอดเวลาเข้าใจปะ
อืม
เออ ประมาณนั้นแต่คุณแฟนเขาจะเน้นแบบเราต้องอยู่ตรงกลางภาพ แล้วก็เห็น atmosphere รอบๆส่วนถ้าเป็นแม่ผม
อืม
จะเน้นเหนียง
มุมเลยนะ
มุมเหนียง
เดี๋ยวช่วยเขาดู
ตอนนี้เราไปคืนจักรยานกันแล้วนะครับผม ลืมบอก rate สำหรับใครอยากปั่นตามร้านที่ไปเช่ามาเนี่ยมันมี2ราคาคือ40กับ50บาท
อืม
50บาทเนี่ยของใหม่40บาทของเก่าเลือกได้เขามีหลายขนาดด้วย
ใช่ แต่ขนาดเล็ก
แต่ปวดตูดมากตอนปั่น
จริง ปั่นไปประมาณ
10
40 30 นาที
อ๋อไม่แต่ว่ารอบเมื่อกี้มัน20
ต่อรอบ
นาทีเองปะ
20เนาะ
อุ๊ยถือให้หน่อย ลืมกดปิดไอ้นี่ ไอ้นาฬิกา เราปั่นไปเนี่ย13นาทีเอง ไม่นับว่าลืมปิดนะ ในเนี้ยจริงๆในส่วนเนี้ยมียิมด้วย
ยิม
ไม่เชิงว่าเป็นยิมแบบ full gym อะแบบฟิตเนสอะ แต่แบบมันเป็น open air fitness ที่แบบก็ไม่ได้ใหญ่มากหรอกแต่ก็มีของค่อนข้างเยอะอยู่
อืม
ใช่ซึ่งยังไม่เคยไปใช้เพราะว่าจะมาใช้คนก็เยอะ
อืม
แล้วก็ขี้เกียจ เมื่อคนขี้เกียจจังเลยเนาะแต่นั่นแหละชีวิตขับเคลื่อนด้วยความขี้เกียจ
<chuckles>
นะครับ เมื่อเช้าที่นี่มีงานมาราธอนด้วย
จ้ะ
ไม่ใช่มาราธอนสิเขาเรียกว่าอะไร fun run เหรอ
ฟันรัน
คิดว่า fun run เพราะมัน10 กิโล
อืม
คือคนเราเนี่ยเวลาเรามางานวิ่งเนี่ยเราก็จะเรียกว่าอะไรมาราธอน
อืม
แล้วคนที่วิ่ง42กิโลเขาก็จะมองแบบ อะไรถามว่าเคยวิ่ง42กิโลหรือเปล่า
เนี่ย
ก็ไม่ <laughs> ที่เป็นทำไม แต่เคยวิ่ง10กิโลนะ
เรียวิทย์มาราธอน
ระยองวิทย์มาราธอนใช่สมัยนั้นยังแข็งแรงอยู่ สมัยนี้วิ่งเกิน5 กิโลยังไม่ถึงเลย ยังทำไม่ได้เลย
แต่รู้ปะคนได้อันดับหนึ่ง มันกี่โลนะ10 โลอะ
10 โล
แล้วก็5 โล
ใช่ใช่
10 โลอันดับหนึ่งคือคุณตา
จริงเหรอ
เออ
ไว้เท่าไหร่
แห้งเลยอะ
แห้งเลย
แห้งยืนหลังค่อม
เอาดี
อันนี้ก็เริ่มร้อนละ
เริ่มร้อนแล้วแต่เรายังฟีลว่าเกาหลียังแบบว่า
คุมโทน
คุมโทนไม่ใช่อะไรคือเสื้อมันหนาไม่มีที่เก็บ ก็เลยใส่ตอนนี้คือข้างในเสื้อเนี่ยเหงื่อออกแบบฉ่ำเลย
ตก ไม่ได้ไปไหนในทีรัก
อย่าเพิ่งบอกคนดูสิ
เมื่อยอ่ะ
เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
คือปั่นจักรยานหลายสิบนาทีแล้วก็เดินเดินไม่มีหยุด ได้หยุดได้นั่งพักก็คือตอนนั่งเข้าห้องน้ำ
จะพูดว่านั่งอะไร
นั่งเข้าห้องน้ำ
นั่งเข้าห้องน้ำใช่หรอภาษาไทยปกติหรอ ไม่ใช่มั้ง
<laughs> ก็พูดขนาดนี้ก็คงรู้กันแล้วล่ะว่าทำอะไรกัน <laughs> นั่งเข้าห้องน้ำแต่ว่าใช้เวลานะ30 นาที ในการนั่งที่ใช้เวลานานมาก
โอเคตอนนี้มีคนเหนื่อยแล้วหนึ่งอัตราเพราะฉะนั้นที่ที่สุดท้ายเราจะไปเนี่ย ขอไปก่อนละกัน งั้นก็วันนี้ ปิดคลิปเลยละกันครับจบสวัสดีบ๊ายบาย
<laughs> เป็นการตัดจบที่ค่อนข้างนี่หน่อยเพราะว่าคลิปนี้มันก็ไม่ได้แพลนแต่แรกอยู่แล้ว ก็เลย เรื่อยๆเรื่อยๆถือว่าเป็นไดอารี่จดหมายเหตุไง ตามชื่อพี่
ขี้เกียจถือ เห็นเนียงเลยละกัน
นี่ เราถือให้
มันรังแคเต็มเลยอะ
อันนี้ตัดใส่ใช่ไหม
คนตัดต่อฉันไง
เธอคนตัดต่อ
อยากได้เอ็นเกจก็ใส่ออกแค่นั้นแหละ
<laughs> ไม่เอ็งเกตคุณมีใครบ้างนะ
แม่
แม่
แล้วก็แม่
แม่
แล้วก็แม่
แล้วก็แม่
ใช่ คือถ้าคลิปนี้มีประมาณ
ว่าย
1,000 วิวให้รู้เลยว่าเป็น account ของแม่ไปแล้ว500 account
<laughs> อีก500เขาคือ
500 account คือสแปม
ซื้อ
คือซื้อ
คนดูอ่ะ ไหนไหว้แม่
ไหว้แม่
ขอบคุณแม่
ขอตังค์หน่อยจ้า
อ๋ออ๋อ
อุ้ยปลายเดือนแล้วอะมาเที่ยวอย่างงี้มีตังค์อยู่5 บาทติดตัว
<laughs>
เชื่อปะเนี่ย
ในบัญชีหรือว่าเงินสดทั้งคู่
ทั้งคู่
ไม่กดหยุดเลยนะ
เอานี้เราปิดแล้วเหรอ
ยังไม่ปิด
ไม่ก็คือนึกว่าเมื่อกี้เล่น ไอ้ก็เมื่อกี้เล่นใช่ไหม
ก็เล่น
เอาก็เล่น งั้นปิดจบเลยดีกว่างั้นก็สำหรับคลิปนี้พูดทำไมยาววะ งั้นปิดจบเลยละกันสวัสดีจ้า ไว้เจอกัน EP 2
ไม่กดละ
กดให้หน่อย
โอ้
เรามาใช้ชีวิตคนนิวยอร์กนะ คิดซะว่าตรงนี้คือเซ็นทรัลพาร์ค ถ้าเป็นคนนิวยอร์กมันจะเป็นอย่างนี้
จะนอนลงไปเลย
จะนั่งอย่างนี้ แล้วก็นอนอาบแดด
บ๊ายบาย
นะ อู้เครื่องบิน เห็นปะวะ
ไม่เอา โอ้ ดื้อว่ะ ดูดิทุกคนดูนี่
ยัง
<laughs> สบายไหม ตายตายไปเลย <laughs> เอ้ย เจ็บนะ
อู้ตายห่าติดเต็มตัวเลยอะ
คือตัวเองก็เสื้อใหม่พรมอ่ะมันนอนบนพื้นหญ้าก็ สู้ๆนะ <laughs> โอ้โห ตอนนี้เรากำลังอยู่ในสวนสาธารณะใกล้มหาลัยที่เคมบริดจ์นะคะ ต้องเคมบริดจ์ใช่ไหมไม่ใช่แคมบริดจ์ถ้าแคมบริดจ์มันจะเจ็บ
ถ้าแคมบิดมันจะเหม็นๆหน่อย
<laughs> มันเหมือนมากบรรยากาศ ดีมากทุกคนแต่เราเลือกที่จะมาเดินบนน้ำ
ก็มันไม่มีทางไปแล้ว
มันเดินได้เหรอ
I can walk จริงๆเลย
คือตอนนี้คือดินนิ่มมากแล้วเขาก็พาฉันมาเดินอะไรอย่างนี้ค่ะทุกคน เฮ้ยถ้าเกิดฉันลื่นหัวแตกไปก็ขอให้รู้ว่า เป็นคนคนนี้ เป็นคนทำนะ แต่ลองพูดเป็นภาษาอังกฤษหน่อย
โอล่ะ
โอลาไหมมึง โอ้ย ไอ้โอ้เราเดินมาทำเชี่ยตรงนี้เนี่ย
จะเดินอ้อมไหมล่ะ
โอ้ยทางดีๆมีตั้งเยอะอ่ะโอ้สวย สวยสวยสวย